หมายถึงในเรื่องของเพลงอ่ะ
อ๋อ
จะได้รอคิวไงคนมาจ้างต่อไง
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งสนับพี่สม
ใช่
ใช่ปะ
สนับใช้อะไรอ่ะ
สนับต้องถามพี่สม
ใช้ บวกสี่ครับ
ต้องขึ้นอีกอันหนึ่งเหรอไอ้เหี้ยเอาดี
ใช่ใช่ครับ แต่บวกบวกสี่ไม่ยากพี่บวกสี่ผมมองว่าไม่ยาก
เออๆเออก็ตีเลยเอาดิตีไม้ก่อนก็ได้ตอนนี้อยู่เลเวลไง
เอางั้นเอาเป็นอย่างๆไหมพี่จะได้จะว่าได้ใช้ด้วยถ้าถ้าขึ้นฉลามแล้วก็ไปปืนเลย
อ่า
ไป ผมเรียกมา
สวัสดีครับมา stream แป๊บนึงผมฉีดยามาไข้เริ่มออกแล้ว เริ่มออกอาการแล้วฮะเออไหนๆก็มีคอนเทนต์คุย
มีไอ้พวกที่มันยังตีกันอยู่นี่ใช่ปะ
ผมจะรอแกล้งไอ้ตี
เดี๋ยวพวกมันไม่ต้องเรียกพวกนั้นมาดีกว่าเดี๋ยวมันมั่ว
ผมจะไล่แกล้งคนวันนี้ผมกำลังอยากแกล้งคนเอ็ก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 เอาโคนไปดิเอาโคนไปดิเอาโคนไปดิเอ็ก
พี่มีหน้ากากหรือเปล่า
หน้ากากอะไร
เจสันอะ
ทำไมอ่ะ
ในตัวพี่มีหน้ากากเจสันไหมใช่หน้ากากเจสัน
มี
จะเอาอะไรเพื่อนไม่มาเลยพี่ดิ
มีมีมี
ไหวไหมครับลุงงง
เจ็ดสามสี่
พี่มีไหนอ่ะ
เอาอะไร
Hey, wake up.
อันนี้เรียกมันใช่ป่ะ
ใช่
แล้วกูต้องใช้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าคำว่าไอเดียต้องเป็นเลขถ้าหลังคือเลขเลขรหัส เอ็ม วี ซี
อะไรอะงง ไอ ดี คือเลขมันใช่ไหม
ใช่
แล้วรหัสเอ
เปลี่ยนไอ
บี ซีที่อะไร
ดี เป็นเลขมัน
รหัส เอ บี ซี ที่อะไร
อ่ารหัสที่เอาไว้แปลงร่างไง
เออเลขอะไรล่ะ
แปดหนึ่งก็ได้ครับแปดหนึ่งหรือสี่หนึ่งเจ็ดก็ได้มันน่าเกลียดน่าน่าเกลียดทั้งคู่อะ
ใช่
ไอเดี๋ยวเลยยูดามอยู่ไหนวะ
อยู่ตู้แดง
ตัวแดงเหรอมันเลขอะไรอ่ะมึงดูดิมันเลขอะไร
ยิงเลขอะไรเลขอะไร
หนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง
สองสลัก
ไหนๆก็ว่างอยู่แล้วฮะเล่น
ที่ของเกาะเนี่ยของเกาะกับเด็ก
เรียกอะไรนะยูริน่าเกลียดอ่ะ
แปดแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามป่ะ
แปดหนึ่งป่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแล้วก็ ไอ ดี ใช่ไหมต้องเขียน ไอ ดี ไหมหรือว่าไม่ต้องเขียน
ไอไอดีก่อนครับพี่ ไอดีเขาอะก่อนแล้วค่อย
ไอ ดีอะไร ไอ ดีอะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามก่อนแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เลขแปดสิบเอ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามเป็นวรรคเลขแปดสิบเอ็ด
ใช่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันน่ารักไปไม่เอาไอ้เชี่ยเอ็กเอาไอ้ตูดอะไอ้พวกไอ้ตูดอะไอ้พวกไอ้ตูดอะ
เจ็ดเดือนแล้ว
พวกไอ้ตูดอะเอ็ก
เออแป๊บนึงนะ
งั้นงั้นพี่ลองเป็นเลขสิบเอ็ดดูพี่
สิบเอ็ดใช่ไหม
เออวัว
วัวไม่เอาไอ้เหี้ย
นี่หนักเลย
เออเดี๋ยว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 สองละ
เราเขียนว่าเลขอะไร
ห้าสิบนางแจ๋ว
สี่สิบสี่สิบเป็นซอมบี้อะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ดวงดีชัวร์อย่างนี้คือไปตี
ไอ้ข้างๆมันเลขอะไรวะ
สามหนึ่งห้าพี่เอาสามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้าไอ้ข้างๆมันอะไอ้ข้างๆมันอะไอ้ข้างๆมันเลขอะไร
มันขึ้นรถไม่ได้
เลขข้างมันเลขอะไรไอ้สโมกกี้อะ ข้างมันเลขอะไร
ห้าสามสามห้าสามสาม
ผมโดน
เอาไม่ได้
ผมโดนพี่แทงอย่างเงี้ยหาชิบหายตัวเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนอันนี้ไม่เอาหันหน้าไม่ได้เนี่ย
สิบเอ็ดเดือน
เออ ไม่เอาไอ้ยหันหน้าไม่ได้
มันได้ได้หันได้ มันบินเนี่ยมามา
เหี้ยไม่ได้จริง
มันได้มันได้มันไม่บิน
เหี้ยไม่เอากลัว
คือคือคือรถเร็วขึ้นรถก่อน
ฝนตกผักกบครับแดด
อุ้ย
ไปไป
อุ้ย
ไอ้ข้างมันเลขอะไรวะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปขึ้นข้างหน้า
มันมีมันมีเผ่าไอ้พวกนี้ด้วยไม่ใช่เหรอเผ่าอ่ะเผ่า
ไปกับเอ็กซ์ดีกว่ารู้สึกคันนั้นลำบาก
ผ่อนเยอะๆครับลุงกำหมัด
คุณได้ดิพี่สองแถวพี่
เฮ้ยตีไปตีไป
ครับแล้วกันนะ
ที่เหลือดูให้หมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยแต่มันก็เล่นลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบไปนะเงียบไปไอ้เหี้ยตีมา ทำท่ามีเรื่องทำท่ามีเรื่องทำท่ามีเรื่องนะโอเคโอเค
มันไปรถแล้ว
อาสามสิบห้า
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถมันไปทางไหนวะเอ็ก
อยู่หน้าเลเวลเลยเลย วันนี้ก็ตีไปแล้ว
ตี
ไม่ไม่พี่ตีข้างหลังตีข้างหลัง
อ้าวคุณลุง
ไอ้ตีมีเรื่องใหญ่เลย เข้ามาดิมาเคลียร์ดิ
ล้านปี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ มันมีคนมาปล้นพวกเราเว้ยมันเป็น ไอเนี่ยบิวไอเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะแล้วมันก็มาปล้นมั่วไปหมดเลยอ่ะปล้นแบบพวกแบมบี้ด้วยกันด้วยอ่ะ
มันจะปล้นได้ไงมีอาวุธดอกพวกใหม่
มีมันมันมีไม้พูบอกห้าแล้ว
ลุงใส่เกงผมหน่อยลุง
ช่วยด้วยครับพี่ลุง
ไปไว้ไปเลยชิน
ใส่เกงผมหน่อยใส่เกงผมก่อน
เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ใส่เกงผมก่อน
พี่ตี
ไอ้เหี้ยอาจารย์ไม่คบกับอาจารย์
ไอ้นี่เรียก
อะไรอีกแล้วพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์อีกแล้วพี่เอ็กซ์แกล้ง
เรื่องอะไร
พี่แกล้งพี่แกล้ง
ไอ้เหี้ยช้างไอ้เหี้ยมีอากระปิ้วหนึ่ง มึงมีอากระปิ้วหนึ่งไอ้ช้างมึงเอาไปโชว์ทำไม
ใส่เกงผมหน่อยเร็ว
ช่วยผมทีพี่ลุง
ไอ้เหี้ยไป
ผมขอผมขอสักวันที่แบบว่าผมมี อาร์ พี จี
ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโดนโอ้ฟองแล้วโดนเลยโอ้
พี่เอ็กซ์หรือพี่ลุงแกล้งเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ดูเลยอ่ะเพราะกูดูดิ
ตูดอากระปิ้วหนึ่งไอ้เหี้ย
โหเฮียเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ที่หนึ่งก็ได้มาไอ้สัตว์มาไป
ไอ้เหี้ย
เอออันนี้ดีกว่าเยอะเลย
มึงไม่มึงถอยเก่งกันได้ไงอ่ะ
อันนี้ดีกว่าเยอะเลยปะรอดละ
ไอ้ตีวันนี้ไอ้ตี
คนไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยมีสัตว์ประหลาดไอ้เหี้ยพวกปีศาจซาตานอะไรเงี้ย
เอ เอ็กเอ็ก
เนี่ยไอ้เบิร์ดคุยอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
ตีมาดู
เป็นตูดใช่ไหม
เย่เย่เย่
พี่ไปคุยข้างล่างเลยพี่คุยดูลาเปล่า เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยมันชื่อเจได มันไล่ปล้นคนอื่นไปทั่วเลย
อ๋อไอ้เหี้ยเจไดไอ้เหี้ยเจไดที่เปิดได้ของเยอะนี่ไงเมื่อวาน
ใช่ ก็มาตี
ไอ้เหี้ย
เอาไงจะได้ฮะ
นี่ไง
ผม
ปล้นเฮียอะไรนักหนา
ผมขอโทษครับ
ให้ตีเคลียร์ดิป่ะ
มีครับ
เบิร์ดให้ตีเคลียร์
เฮ้ย
ไอติมึงเคลียร์ดิ
มึงปล้นใครกูถาม
ผมขอโทษได้ไหมครับ
กูถามว่ามึงปล้นใครมึงตอบตรงคำถามปล้นใคร
ปล้นลุงไปครับพอดีผมมาใหม่แล้ว
ปล้นลุงกู เหี้ยดิ
พี่พี่ใจเย็น
ไปเลือกหลุมที่สุสานเลยมึงจะนอนไหนอ่ะ
โอ้พี่ใจเย็นก่อนพี่
เย็นเหี้ยอะไร เมื่อกูเย็นเหี้ยอะไรไหว
พี่ใจเย็นก่อนพี่
แดงเหรอเดี๋ยวดิมีไปไหน
ใช่ใช่
นิ่ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งวิ่งมึงตายอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
วิ่งกูบอกมึงอย่าวิ่งไงอืม อืมเออมึงมึงเป็นนี้มึงไม่เห็นเหรอก็ใส่สูทเป็นแก๊งมึงเป็นประชาชนโง่ๆตาดำๆเนี่ยมึงมาปงมาปล้น
เฮ้ย มึงมีมึงมีอะไรชดใช้ดิมึงบอกมันไปดิว่าชดใช้ด้วยอะไรอะ ทำอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง
ผม
เออ
ผมผมผมแรปเป็นพี่
เฮ้ย
แรปเป็นไอ้เหี้ยมึงคิดว่าแรปเนี่ยมันจะ ชดใช้ในสิ่งที่มึงทำได้
เฮ้ยต้องโชว์ต้องโชว์บ้าง
กูก็แรปได้ไอ้เหี้ยมึงจะแรปได้กูก็แรป
ผมว่า
เอาดิเอามึงแรปแข่งกันดิ
ได้
มึงเพลงดังๆสักเพลงหนึ่งเพลงดังๆสักเพลงหนึ่ง
เอา
อ่าอ่า
แบ็คฮูดลงทาผ้าใบอะไรก็จีนน้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน
ส่วน
โอ้เฟี้ยวเลยแรปได้เหมือนกัน
ผมพิซิก้าแล้วก็ฟรีเนี่ยกูก็ทำได้ไอ้เหี้ย
นี่นี่ครับเพลงนี้ครับเพลงนี้อ๋อ บางทีบางวันยังไม่ทันกลางคืนแต่ทำไมกูรู้สึกมันมืดมืดมัวมืดมนมันก็ไม่มีไฟแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงกูถึงจะจุดมันขึ้นมันเวิงมันบางโซซัสโซเซยุกลงไปออกทะเลอยู่ที่กลางคลื่นเขาจะไล่เลี้ยวแล้วเขาจะไล่กำลังแต่กูจะมีสาวงามเข้ามาคลางชื่อก็เถอะยังมีบางคนบอกว่าจะหมดหวังจะกี่คนกี่ครั้งมันก็ยังไม่ได้ซึมซับอาจารย์ด่าเรื่องการบ้านไม่ได้ทำบอกอาจารย์ไปว่าลืมครับ
อย่ายอมเขาดิอาตี๋อย่ายอมเขาดิ
ลุงเพลงนี้ไม่เคยฟังอ่ะกดมาโทรศัพท์แล้วยิงไปจะกดโทรหาก็ไม่จริงใจปากเพิ่มเพิ่มสมบูรณ์ไฟ
ก็เพราะคุณน่ะที่เป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผม
เออปะไม่ใช่หนสองหนคุณพี่ไหวยังคนของโหแม่ก็จะ
ไม่ควรจะลงของลง
คุณมากระโดดของผม
ที่มันละมุนลิ้น
ลิ้น
ผมไม่ได้อย่างที่คุณคิด ผมก็อยากจะดูแลใครสักคนอยากจะเป็นคนที่มีคุณยิ้ม แค่นั้นไม่ได้อยากแสดงสายตาที่มองกับผมอาจจะแดงว่าจากใจไม่ใช่จากคะแนนความรักทำให้หวาดระแวงผมเลยต้องสาดแสลงยี่
ไอ้ไอ้เหี้ย กูก็ร้องได้ไอ้เหี้ยมึงเอาใครอ่ะสลัดเนี่ยของจริงกูอ่ะอันนั้นแหละ
ครับ
ผม เอฟ ซี Saran พี่ ผม เอฟ ซี มานานด้วยติดตามน้องมานานจัด
เอฟ ซี ตัวจริงจัด
มึงจะมาโชว์แอคเหี้ยมึงเอาเรื่องนี้กับมึงเอาเรื่องไหนกับไอ้เหี้ยนี่ ว่าลุงอ่ะมึงเอาไงมึงกูถามมึงมีแก๊งไหม
ไม่มีครับพี่
ขอบคุณบิ๊กด้วยนะครับ
นะมึงไม่มีแก๊งหรอมึงเล่นกูน้ำมูกไหลเลยนะ ไม่มีแก๊งมึงปล้นอะไรมึงเอาอะไรเข้าไปเอาอะไรเข้าไปบ้าง
เอา เอา
ชุดตีอาวุธ
มาหลายอย่างเลยครับ
มาเอาชุดมันคือมันมันเอาอาวุธกูไปตีบวกห้า ติดเลย
ฮะ
Saran ตัวจริง
ผมผมผมไม่รู้จริงๆครับพอดี
มึง เอฟ ซี Saran จริงป่ะกูขอมากกว่ารักได้ปะ
ได้ได้ได้ครับ พอร้องได้อยู่ครับ
เอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องผมก็ร้องก็ได้เดี๋ยวร้องให้ฟัง
เอากูอยากฟังเสียงมันกูชอบ
เอาขอยตีก่อนไป
ดีนะ
ไม่มันมันทำไอ้นี่ไง
อะไรขอตีอะไรไหนไหนแล้วตีมึงร้องไงมึงร้องเป็นเหรอกูเคยเห็นมึงร้องอยู่
เดี๋ยวลองเนี่ยเดี๋ยวอาตี๋ลองสิ
แปดเดือนละครับ
แป๊บนึงเจ็บคอขอกินน้ำแป๊บนึงเนี่ยนะแป๊บนึง
เอา M R E ไหมตี M R E Let to the E
อ่ะร้องไงเริ่มต้นมันร้องไงวะไอ้เหี้ย
นี่พี่
อ่ะเริ่มต้นแค่เริ่มจุดเริ่มต้นแค่เกิดเริ่มต้นมาไปได้หมดทั้งจบอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงง
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่อายุฟันน้ำนมอ้อตรงนั้นทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจเรากำลังสักคนเดียวเพราะวันเวลาทำให้การเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรและเปลี่ยนประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ้อบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าทีผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเพชรที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาแต่มันไม่ใช่บิมเมอร์ที่เอาแค่เราเข้าใจไม่ใช่ the winner มีความสุขตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่ที่จะอดยิ้มเอาความคิดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมน้ำตาแฉะเพราะคิดถึงคนที่แกตามแต่ไหลผมไหลผมเท
โคกใส่ผง
นี่เป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเฟี้ยวครับพี่
เหี้ยของจริง
ของจริงไอ้เหี้ยแค่นั้นละ
อ๋อผมส่วนผมของปลอมเหรอพี่
เออไอ้เหี้ยมึงจะมาสโลกลันที่อะไร
แล้วครับลุง
ไอ้เหี้ยนี่
ของปลอมไอ้นั่นแหละโอ้
กูนี่กะลันไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ็ม ไอ อี ได้ป่าวะ
ร้องไปแล้วไงเอ็ม ไอ อี เมื่อกี้
ไม่ไม่ให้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 น้องมันร้องอ่ะ
คนร้องอะมีความสุขไหมครับเดี๋ยวเรื่องความทุกข์อะไว้เป็นของคนฟังนี่อุณหคติกูแค่นั้น
รู้รอรู้รอขอ เอ็ม ไอ อี หน่อย
ได้ครับพี่
สวัสดีครับไม่ผมให้
แบ็คคูสรองเท้าผ้าใบและก็จีนส์น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีนส่วนในกระเป๋ามี glider ผมมีซิก้าและก็กรีนปุ้นอยู่ในถุงผมก็ซีนของผมมันหวานมันขนมไม่ก็ครีมตัวผมก็คลีนมึงจะโดนหมัดไม่ก็ตีนห้องเมียมึงสูงสักแค่ไหนกูก็ปีนก็ได้ก็ได้โกนาวเมียมึงถามว่าโซฮาก็เลยบอกให้แม่มึงนะโทรเอาสัจจะโชว์พลาดได้ได้ถามว่าโชว์ฮาวเอ็มอาร์อีหมดเอาถึงเอาแก๊ปมาโมเอาแล้วแม่งดังแจ๊ะลั่นทุ่งไลท์สไนเปอร์ตอนที่กูนั่งซุ่มเข็มนาฬิกาบอกเวลาห้าทุ่มด้วยเวลากูล่าเหยื่อไม่ใช่เวลานั่งซุ่ม
ว่าไม่ใช่แล้วลุงว่ากูโดนหลอกละ
อะไร
ไอ้เหี้ยดิสลันมาเนี่ยมันเหมือนกัน
ผมเป็นแฟนคลับครับผมเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับเสียงเหมือนคนเสียงเหมือน
เอฟ ซี เลย เอฟ ซี Saran ตัวจริงเลย
ไม่ว่างมาเล่นมันคงไม่ว่างมาเล่นเกมหรอก
แต่ให้อภัยผมแล้วใช่ไหมครับเมื่อผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้บอยไพ่เหี้ยอะไรยังมึงอย่ามันยาวอ่ะดิไอ้เหี้ยนี่แค่ร้องเพลงโชว์ความสามารถมึงทำทรงละ
เฮ้ยตีแล้วเราแล้วเราจะเอาเพลงอะไรดีแบบว่าแบบแนวไหนอ่ะหรือว่าให้น้องมันจัดมาให้แบบเต็มๆเด็ก
อะไรอ่ะ
ร้องเพลงไง
อืมอ๋ออาตี๋ไม่รู้เหรอ
เพลง เจ เค ไม่คนเดียวเขาติดต่อ Saran ได้ Saran จะร้องให้เราเราจ้างเขาไปแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
อันดีๆอันนี้ดี
จริง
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 อ่ะแล้วจะเอา ไอ ซี หรือ โอ ซี ก่อนเนี่ยเอาไงเนี่ยงงหมดแล้วจะคุยดีกับมันหรือจะคุยไม่ดีกับมันจะได้
คุยดีคุยดี
เอาไงอ่ะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้
เอามัน
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ โอ ซี เหรอ เอาอาตี๋ด่าเขาไม่ใช่ โอ ซี เหรอนะ
มึงด่าเขา โอ ซี ไม่ใช่เหรอตะกี้เนี่ยเอ้า
เมื่อกี้ด่า โอ ซี เขารัวๆเลยไม่ใช่เหรอ
ด่า โอ ซี อะไร
เอาเมื่อกี้มึงด่า โอ ซี เขา
มึงบอกเขาสลันที่อะไรมึงบอกเขาเมื่อกี้
เออก็มันสลันที่อะไรไงกูนี่กลัน
ก็ไปด่าเขาอีกนะ
เอ้าก็เลยจะมาทำทรงอ่ะ
เฮ้ยนะเขาตัวจริงอะนะเฮ้ย
อันนี้อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยลุงอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
น้องทำเพลงให้มึงอยากร้องอยากร้องคู่เปล่าอยากร้องคู่เปล่า
ไอ้ไอ้นี่สลันเหรออันนี้สลันจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ชาย
เอ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
อยากร้องคู่เปล่า
โอ้ยด่าผมจะเสียหมาเลย
ไอ้เหี้ยขอโทษครับน้องไอ้เหี้ยพี่ขอโทษว่า
อยากร้องเปล่าอยากร้องคู่เปล่าร้องได้นะเอา
โอ้ยจริงมากพี่ชายโหพี่ร้องเพลงผมแม่นมากเลยขอบคุณมากครับพี่ชาย
กูฟังมึงทุกวันนะน้อง
โอ้โคตรเฟี้ยวพี่
ไอ้เหี้ยอุ้ยเรื่องจริงปะเนี่ย
จริงพี่ผม
กูแรปให้เจ้าของเพลงฟังนะกูโชว์เก่งละไอ้เหี้ยกูไปโชว์เก่งซะละไอ้เหี้ยอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ใช่เนี่ย
พี่ชาย
ตีอาวุธให้อยู่นี่ไงคือคืออย่างนี้คือเขาอะเข้ามาก็คือเขาอาจจะมาแบบว่าประมาณแบบร้องเพลงให้แต่ว่าแลกแลกกับของในเมืองอะไรประมาณนี้หมายถึงแบบว่ารับร้องเพลงแก๊งอะ
ใช่เขามาขายเพลงอะเอาง่าย
ๆใช่มาขายเพลง
ใช่ใช่ใช่พี่
ตอนแรกมาถามว่ามันทำได้ไหมไอเอ็กมาไอเอ็กมาบอกว่าเนี่ยเขาจะมาทำแบบนี้ว่ามันทำได้ไหมกูบอกว่ามันได้
ดีครับ
มันเป็นความสามารถพิเศษไงก็คือร้องร้องได้อะทำได้
ไอ้เหี้ยกูด่ากูดิสเสียเลยเจ้าของอ่ะกูจะแทงให้ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยร้องเพลงสลันด้วยไอ้เหี้ย
อยากร้องคู่ป่ะอยากร้องคู่ป่ะ เอฟ ซี เด็มึงอ่ะ
ไม่
นี่ไงจัดเลยพี่ร้องคู่เอ้ยจัดกับผมเลยเพลง เจ เค เนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยโหเหี้ยน้ำตาจะไหลไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชอบให้มึงคนเดียวนะกูชอบกวนมึงเลยนะทั้งเฟิร์สทั้งแบ็คฮาร์ดเลยนะเว้ย
โอ้ยขอบคุณมากพี่ชายเดี๋ยวผม
ด้วย
ผมผมชวนเพื่อนผมมาสอบอยู่พี่
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่อย่างอื่นมันมีกุ้งกับกุ้งกับน้ำมันสองพัน
สวัสดีครับ
กำลังจะดีใจเลยเห็นบอกขาดหือเลยอะสาหร่ายพันหน้าหือเลยอะ
วันนี้
แป๊บเดียวช่วยๆกัน
เดียวเองพี่ไม่ปกติเขาทำสาหร่ายกันก่อน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน